หลวงปู่มั่นเราเล่าว่าท่านปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า พระเจกภูมิเพราะท่านจึงไม่ค่อยเทศนาว่าการ ท่านปรารถนาเป็นพระเจกภูมิ คือเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า รองพระเจ้าลงมา พระพุทธเจ้าหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งพระอรหันต์ มีสามแต่เป็น เป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยกันเท่านั้น เวลา ท่านมรณภาพแล้วศพท่านอยู่วัดอะไรนะ วัดจามจุรีใส่หีบเอาไว้ เราก็จะไปกราบศพท่านแล้วไป ดูก็มองเห็นนะกระจกปิดไว้มองปิดตรงนี้ไว้นะมองไปเห็น ท่านพศอะไรลืมไหมล่ะ เวลาหลวงปู่เล่าหลวงปู่มั่นเล่าให้ฟังดู โอ้ท่านมี ฤทธาศักดานุภาพมากจริงวาสนามากกว้างขวางมาก ไม่ค่อยเทศนาว่าการอะไรแหละ ที่ดูว่านั่งสัพพีจะให้พรทั้งวันน่ะ แล้วมันกี่เดือนทั้งที่หกเดือนให้พรนั้น ไม่พูดไปคุยกับใครมีแต่ให้พรตลอดเลย แล้วทางก็สำเร็จหกเดือน ไม่ทราบว่าจังหวัดไหนต่อจังหวัดไหนหลั่งไหลมา ไปจอบไปเสียมแล้วก็มามาขุดกันทำ ทำได้เนี่ยที่พวกเราทั้งหลายได้ รับความสะดวกทุกวันนี้ตั้งแต่เชียงใหม่ไปไปดอยสุเทพก็ คือ หลวงครูบาศรีวิชัยนะท่านพาญาติโยมทำใครทำไม่ได้หรอกท่านทำได้ เนี่ยอำนาจของท่านเป็นอย่างนั้น ที่ท่านปรารถนาเป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้า เพราะงั้นท่านถึงไม่ค่อยชอบพูดชอบอะไรเลยเป็นอย่างนั้นนิสัยพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ยกตัวอย่างเช่นหลวงปู่เสาร์ท่านก็เคยปรารถนาเป็นพระปัจเจกภูมิเหมือนกัน แต่ท่านมาพลิกสมัย หลวงปู่มั่นเรานี่เป็น ปรารถนาเป็นพุทธภูมิปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า นี่ท่านเล่าให้ฟังเนี่ยหลวงปู่มั่นเป็นผู้เล่าเอง หลวงปู่เสานี่ท่านปรารถนาเป็นพระปัจเจกภูมิแล้วเวลาภาวนาไปมันไปถึงจุดที่เข้าได้เข้าเข็มนะมันจะสะดุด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 ถึงเรื่องความปรารถนาจิตนั้นชะงักเสีย มันไม่พุ่งต่างๆนะ นี่ทั้งสององค์พูดอย่างอย่างเดียวกันคือหลวงปู่มั่นท่านก็พูดอย่างนั้นเวลาภาวนาเราเล่นที่จะประกอบความเพียร แล้วพอเข้าได้เข้าเข็มเข้าไปจะจะพุ่งเนี่ยมัน อะไรมันยับยับ ไปถึงพุทธภูมิ ถึงภูมิถึงที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า มันเป็นอุปสรรคอยู่เรื่อยๆสุดท้ายก็เลยตรงจิตเลย จะเป็นพระพุทธเจ้าก็ตามเป็นพระสาวกก็ตามเมื่อสิ้นกิเลสแล้วถึงนิพพานพ้นจากทุกข์ด้วยกันนะเอาละไม่ต้องให้มันยืดยาวนานนักเลยตั้งสัจจะอธิษฐานขอพลิกเปลี่ยนสมัย เปลี่ยนจาก พุทธภูมิมาเป็นสาวกภูมิ พอเปลี่ยนท่านหายกังวลเลยท่านว่า โล่งไปหมดพิจารณาเนี่ยก็ พุ่งเลยท่านว่านั่นฟังสิ เพราะฉะนั้นนิสัยของหลวงปู่มั่นจึงเป็นนิสัยที่พิสดารมากๆนะ คนอื่นนอกๆแล้วนี่พูดไม่ค่อยจะเชื่อแล้วเวลาเข้าไปแล้วหมอบเอง ฟังเทศหมอบเองเป็นยังไงไม่ลงใจมันหมอบได้หรือคนเรา ก็ยิ่งหลวงตาบัวนี่ตัวทิฏฐิสำคัญไม่ลงใครง่ายเลยที่ดูที่ต่อสู้กับท่านบ้างอะไร เวลาท่านสวดมนต์ก็ด้อมไปฟัง มันทักดื้อไปงั้นหรอ จะดื้อหาเหตุหาผลดื้อหาความเข้าอกเข้าใจแบบอย่างนั้น ถึงจะกลัวเท่าไรก็ยอม นี่จิตของท่านเวลา เวลาลงลงเนี่ย ท่านว่าท่านลงถึงข้างล่างนี่ก็พุ่งเลยท่านว่า มันเป็นด้วยอำนาจแห่ง อะไรพุทธภูมิยังลวดลายของพุทธภูมิยังมีติดอยู่ ถึงไม่เต็มภูมิของ อย่างพระพุทธเจ้าก็ตามแต่ กิริยาอาการหรือ อุปนิสัยมันเกี่ยวกับพุทธภูมิอยู่เหมือนกับมันมีลวดลายของ ศาสดาอยู่ในนั้น ความรู้ถึงกว้างขวางแตกฉานมากทีเดียว ไม่งั้นท่านจะพูดสอนเทวบุตรเทวดาได้ยังไงฟังที่ไหน ไอ้พวกเรานี่สอนกันแทบล้มแทบตายยังไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรบอกไปนะภาวนาอรหังสัมมามันจบนะไปพอไปถึงอรหังสัมมาชักหน่อยนั่นเห็นไหม มันลำบากจะตายพวกเราสอนกันท่านสอนทั้งเทวบุตรเทวดา เวลาท่านเล่าฟังโอ้อัศจรรย์จริงๆนะไม่ใช่เล่นๆนะ ท่านพูดย้อนหน้าย้อนหลังว่าให้เราจับได้หมดเรื่องอนาคตท่านพูดไว้อย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะ เรื่องความทะลุของท่านทะลุไปหมด เวลาจิตรวมนี่ท่านบอกโลกธาตุนี่เหมือนครอบไปหมดเลย นั่นฟังดู นั่นแหละอำนาจพุทธภูมิเพราะฉะนั้นผู้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าจึงทะลุหมดเลย เพราะเพราะอำนาจของใจความรู้ความฉลาดทุกอย่างมันมันอยู่ในใจนั้นหมดเลย นี่แหละท่านเรียกว่าความสามารถมันต่างกันอย่างนี้คนเรา คนเราท่านจึงไม่ให้แข่งกันเรื่องอำนาจวาสนาบุญญาวิญญาณห้ามไม่ให้แข่งกัน แม้แต่สัตว์เดรัจฉานเขาก็มีอย่างนี้บางทีคือเวลาเขาเป็นวาระเขาที่จะมา เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเขาก็มาจะเหมือนกับว่ามาถึงครั้งนี้เป็นอันนี้ครั้งนั้นเป็นอันนั้นพอจากนั้นก็ดีดเลย เนี่ยท่านไม่ให้ประมาทกันเพราะอย่างนี้เลย แล้วผู้สูงถ้าประมาทมันก็ลงอีก มันมีต่ำมีสูงมีต่ำมีสูง แต่ผู้มีวิสัยหนักแน่นเข้าหนักแน่นเข้าแล้วถึงจะตกต่ำก็ต่ำเพื่อจะดีด มันต่างกันนะ นี่พูดถึงเรื่อง หลวงปู่เสาท่านก็เอามาเล่าให้ฟัง ท่านบอกว่าท่านปรารถนาเป็นพระเจ้าพระพุทธเจ้าท่านเวลาภาวนาก็ไปภาวนาที่จะเข้าได้เข้าเข็มนั่นแหละท่านว่า มันสะดุดสะดุดถึงพุทธภูมิถึงอ่าพระเจ้าภูมิ แล้วจิตมันถอยเสียมันถอยเสีย ท่านเลยพลิกใหม่ตั้งความปรารถนาใหม่ขอเป็น เป็นสาวกภูมิตัวขอให้หลุดพ้นจากทุกข์เท่านั้นเป็นที่พอแล้วของดเว้นเรื่องความปรารถนาพระเจ้าพุทธเจ้า แต่จากนั้นก็พุ่งได้นะจากนั้น หลวงปู่มั่นเราก็เหมือนกัน แต่นี้มันมีข้อแม้อยู่อันหนึ่งนะ ผู้ที่จะปรารถนาพุทธภูมิก็ดีพระเจกภูมิก็ดี ถ้ายังไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใดรับลงรัฐพยากรณ์คือทำนาไม่ได้รับรัฐพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าองค์ใด ก่อน แล้ว เราอธิษฐานเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะ ถ้าลงพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งได้ทรงทำนายไว้แล้วว่าต่อจากนี้ไปเท่านั้นกัปเท่านี้กัลป์หรือระยะ นั้นระยะนั้นจะได้มาเป็นพระพุทธเจ้าชื่อว่าอย่างนั้นอย่างนั้นเท่านั้นอันนั้นเพราะท่านเล็งญาณดูถูกรถเป็นไปตามนั้นหมดแล้วแก้ไม่ได้เลย เพราะเรื่องใหญ่โตนี่ผู้นี้จะเป็นอย่างนั้นแน่ๆเนี่ยท่านก็เล็งตามความจริง ถ้าลงแต่ละรัฐพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดองค์หนึ่งแล้วเป็นอันว่า เป็นไปตามนั้นเลยเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่สำเร็จไม่เปลี่ยนแต่นี้ท่านบอกท่านยังไม่ได้รับรัฐพยากรณ์จากใครเลย เพราะงั้นท่านถึงเปลี่ยนของท่านได้ ถึงเปลี่ยนมาแล้วก็ตามอุปนิสัยของท่านในเรื่องความรู้ความฉลาดกว้างขวางโหยกให้เลยหลวงปู่มั่น เข้าไปเห็นแล้วก็มันเป็นเองในหัวใจของเรามองดูอะไรมองดูอะไรไม่ไม่มีที่จะขัดจะแย้งไม่ว่าภายนอกการปฏิบัติตัวของท่านไม่ว่าภายในคือความรู้ความฉลาดทางด้านจิตภาวนาและความรู้แปลกๆต่างๆเราไม่รู้เรารู้ท่านรู้ท่านรู้ท่านเห็นท่านพูดได้อย่างสบายอย่างเราพูดคุยกันเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นถ้าเทียบก็เหมือนกับว่าเหมือนคนตาดีไปเจออะไรๆมาก็คุยกันสนุกสนานไอ้ตาบอดนั่นน่ะมันมีอยู่ร้อยคนก็ตามนะคนตาบอดด้วยกันแล้วมันก็นั่งอ้าปากนะมันมันไม่ได้มันไม่ได้เรื่องของเขาใช่ไหมนอกจากให้มันคุยโม้เฉยๆมันเก่งนะคนตาบอดนี่คุยเก่งนะไม่มีใครโอ้อวดเก่งกว่าคนตาบอดแต่เวลาคนตาดีไปได้เรื่องอะไรมาพูดในคนตาบอด นั่นไม่ได้เห็นกับเขาใช่ไหมล่ะก็นั่งอ้าปากเขาจะให้ปากอ้าปาก มันเซ่อซ่าคนอ้าปากนั่นน่ะ อ้าปากอ้าปาก เรียกหาวนอนเนี่ยไปไป เหมือนกับเสือกับอุ่น นี่มันต่างกันอย่างนั้นครับ ครูบาอาจารย์ อย่างพระสาวกก็เหมือนกันองค์นี้เก่งเท่านั้นองค์นั้นเก่งเท่านั้นคือท่านทำความปรารถนาไว้แล้วในส่วนปลีกย่อยหลักเกณฑ์ใหญ่นี่คือว่าขอให้เป็นพระอรหันต์ นี่คือหลักใหญ่แกนใหญ่ เมื่อเป็นเมื่อในขณะที่เป็นพระอรหันต์แล้วขอให้มีอำนาจวาสนาบุญญานิพพานไปในทางนั้นทางนั้นอย่างนี้นะ เป็นไปตามนั้นแหละ ต้นไม้นี่ต้นชนิดเดียวกันเช่นไม้ตะเคียน แต่กิ่งก้านสาขาของไม้ตะเคียนซึ่งเป็นชนิดเดียวกันนั้นไม่ได้เหมือนกัน กิ่งก้านสาขาแตกต่างกันเป็นต้นๆไปเลยนี่ก็เหมือนกันพระอรหันต์มีกี่ มีกี่แสนกี่ล้านล้านก็ตาม อุปนิสัยใจคอที่เป็นไปตามความปรารถนาปรารถนาของตนที่ตั้งไว้แล้วนั้นจะจะไม่เหมือนกันเลย นั่นเพราะฉะนั้นความสามารถของท่านจึงต่างกันต่างกันเราจะเอาความสามารถของเราแต่ละคนละคนไปแข่งกันท่านจึงห้ามไม่ให้แข่ง มันเป็นอยู่ในหัวใจของคนนั้นไม่แข่งกับใครมันก็เป็นอยู่ในนั้น จะสูงจะต่ำดำขาวอะไรก็ตามก็แค่มันเป็นอยู่กับคนนั้นเอง นี่ภูมิธรรมที่กล่าวมาแล้วนี้ เป็นธรรมที่ยังสัตว์โลกให้มีความสงบร่มเย็น มีอำนาจวาสนาบุญญาผสมพันธ์แตกต่างกันด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมขอให้พี่น้องทั้งหลายจำมาไว้ นี่เป็นแนวทางดำเนินเป็นแนวทางเดินมาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่จะเป็นศาสดาเอกของโลกนี้พระพุทธเจ้าก็เต็มภูมิ ในการบำเพ็ญพระองค์ ให้เป็นศาสดาของโลกนี้เต็มภูมิพวกเราทำไม่ได้ท่านทำได้พวกเราเสียสละไม่ได้ท่านเสียสละได้ ทุกสิ่งทุกอย่างโลกทั้งหลายทำไม่ได้ท่านทำได้ทำได้ของท่าน เพราะฉะนั้นเวลาผลปรากฏขึ้นมาเป็นพุทธเจ้าแล้วจึงสอนได้หมดเลย ทั้งทั้งที่พวกเราทั้งหลายสอนไม่ได้สอนตัวคนเดียวก็ไม่ได้แต่ท่านสอนได้สามแดนโลกธาตุ ไม่มีที่ใดปิดบังลี้ลับพระญาณคือความหยั่งทราบอันละเอียดแหลมคม ของท่านเลย นั่นต่างกันอย่างนั้น นี่การสร้างบุญสร้างกุศลจึงเป็นบุญเพราะว่าสร้างแก้วสารพัดนึกเข้าสู่ใจเขาว่า แก้วสารพัดนึกได้แก่ความดีทั้งหลายนี่แหละ เมื่อเราสร้างก็สร้างไปจะไม่มีที่สถิตจะไม่มีที่อยู่แห่งความดีทั้งหลายคือใจเท่านั้นเป็นที่สถิตที่อยู่ และใจเท่านั้นเป็นผู้เก็บความดีทั้งหลายไว้ในขณะเดียวกันถ้าผู้สร้างความชั่วก็เก็บความชั่วไว้เหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านจึงให้ละชั่วให้ระวังชั่วมีมากมีน้อยเป็นภัยแก่เรา ตามความมากน้อยของกรรมชั่วนั่นแหละถ้ากรรมดีก็เหมือนกันสร้างมากสร้างน้อยเท่าไรก็เข้าสู่จิตใจของเราเข้าสู่ใจของเราแล้วก็บ่มมือขึ้นเรื่อยๆ เหมือนต้นไม้ ถ้าได้รับการบำรุงลำต้นอยู่เสมอแล้วย่อมผลิดอกออกผล ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นอันนี้ก็เหมือนกันเมื่อรับการบำรุงคือการจากการทำความดีของเราหนุนกันเรื่อยๆเรื่อยเหมือนต้นไม้ได้ปุ๋ย แล้วก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆจิตใจก็เหมือนกันอย่างนั้นเพราะใจเป็นของไม่ตาย ไอ้เรื่องที่ว่าตายแล้วสูญแล้วตายแล้วไม่ได้เกิดอะไรอย่างนี้อย่าไปเชื่อกิเลสให้มันต้มมาตั้งกับตั้งกันแต่ละลายลายถูกต้มมาจากกิเลสแล้ว เราไม่อยากพูดนะว่าหมื่นกับแสนกันเนี่ยมากกว่านั้นอีก ความเป็นมาของสัตว์แต่ละลายละลายนะเกิดแล้วตายแล้วเกิดแล้วตายแล้วอยู่อย่างนั้นมาเป็นประจำเลยแล้วใครไปจะไปนับได้ล่ะมันมากขนาดนั้นนี่ถ้าว่ามันสูญแล้วมันไปเอาอะไรไปเกิดเนี่ยความหมายมาว่านั่นนะ เมื่อตายแล้วสูญมันเอาอะไรไปเกิดกี่ภพกี่ชาติ ทีนี้กิเลสมันปิดที่ไม่ให้เห็นความเป็นมาของเจ้าของก็เชื่อมันเสียเมื่อเชื่อกิเลสแล้วมันก็ต้องจมโดยดีแหละคนเรายิ่งเชื่อคำว่าตายแล้วสูญนี่ยิ่งหนักใหญ่นะไม่มีหวังเลย แต่ทำความดีก็ทำไม่ได้ไม่มีอะไรเป็นเครื่องตอบแทนเพราะตายแล้วมันสูญ อยากทำอะไรก็ทำที่ความอยากทำมันเป็นทางเปิดโลกของกิเลสที่จะพาให้ล่มจมแล้วสัตว์ทั้งหลายจึงล่มจมเอาล่มจมเอาเพราะความอยากทำด้วยอำนาจของกิเลสพาให้อยากนั่นแหละ เนี่ยมันระวังยากนะตอนนี้เพราะฉะนั้นจึงให้เชื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยถึงจะยากลำบากขนาดไหนขอให้เชื่อท่านผู้เป็นจอมปราชญ์เถิดอันกิเลสนั้นจอมพาลพระพุทธเจ้าเป็นจอมปราชญ์ผิดกันอย่างนั้น กิเลสมันเคยต้มตุ๋นโลกหลอกลวงโลกมาไม่ว่าแต่ความมนุษย์เรานะสัตว์ประเภทใดอยู่ด้วยอำนาจแห่งกรรมเท่านั้นอำนาจแห่งกรรมเกิดมาจาก จิตดวงนั้นจิตดวงนั้นก็มีกิเลสฝังอยู่ในนั้นแล้วนั่นแหละมันพาให้ต้มตุ๋นหลอกลวงสัตว์ทั้งหลายจึงไม่มีใครรู้เนื้อรู้ตัวเลย มีแต่เรื่องของกิเลสพวกเราทั้งหลายถ้าจะเทียบสัตว์โลกทั่วไปนี่เหมือนกับ ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเรือนจำคืออะไรกามภพรูปภพอรูปภพ สามภพนี้เป็นที่เวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลายไม่ได้ออกจากนี้ไปได้เลย ออกจากคุกอันนี้แล้วก็ไปคุกนั่นเช่นอย่างนี้แหละออกจากคุกต่างจังหวัดก็มาคุกบางขวางอะไรมานั่นแหละมาหาบางขวางอ่ะวกไปเวียนมาอยู่ไงถ้าเทียบนะ อันนี้ออกจากภพนี้ไปเกิดภพนั้นจากภพนั้นไปเกิดภพนั้นไปภพไหนมันก็ปิดดูจิตมาให้รู้เสียว่าได้เคยไปเกิดในภพนั้นภพนั้น ถ้ารู้แล้วใครจะไปเข็ดยิ่งกว่ามนุษย์เรา มนุษย์เรามันฉลาด ต้องเข็ดทีเดียวอย่างนี้มันไม่รู้จะให้เข็ดยังไงก็โดนเอาโดนเอาโดนแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเจ้าของได้โดนพอผ่านมาแล้วก็ลืมเสียลืมเสียแล้วทำทำตัวชาติละมกอีกก็โดนอีกโดนอีกไม่เข็ดไม่หลาบนะเพราะกิเลสมันหลอกมันต้มตุ๋นเพราะฉะนั้น คำที่ว่าตายแล้วสูญนี้เป็นกลมายาอันและร้อยเปอร์เซ็นต์ของกิเลสที่หลอกลวงโลก มานานแสนนานแล้ว ถ้าใครยังเชื่อมันอยู่อย่างนี้แล้วก็จะเป็นไปตำนองนี้ตายเกิดตายเกิดอยู่เนี่ย แล้วสร้างแต่กรรมชั่วช้าละมกแต่เรื่องสูญไม่มี เพราะยังว่ามันอุตริร้อยเปอร์เซ็นต์เขามีหมื่นเปอร์เซ็นต์อุตริหลอกลวงโลกร้อยเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน พระพุทธเจ้าตรัสถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เหตุใดที่ถูกต้องดูในหัวใจเจ้าของนั่นสิ ผู้ปฏิบัติพระพุทธเจ้าเอาเอาหัวใจเป็นเครื่องวัดเครื่องตวงด้วยภาคปฏิบัติ เมื่อภาคปฏิบัติจับไปตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้แล้วไม่ละไม่ถอยแล้วนั่นแหละทีนี้จะค่อยก้าวเข้าไปก้าวเข้าไปที่พระองค์ว่ารู้เห็นว่ายังไงยังไงและจะรู้แน่ๆไม่เป็นอื่น เพราะไปตามทางสายเดียวกันไม่ใช่เราหลับตาไปนี่ เราไปไหนเราก็ลืมตาสิ่งที่ควรเห็นก็เห็นสิ่งที่ควรได้ยินก็ได้ยินอันนี้เมื่อผ่านทาง ภาคปฏิบัติเข้าไปมันก็เป็นอย่างนั้น แต่ผ่านเข้าไปถ้าเราจะยิ่งรู้ยิ่งเห็นรู้ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไป แล้วที่นี่สิ่งที่เราไม่รู้เป็นยังไงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เหล่านั้นเราไม่รู้มีเยอะอย่างนี้ทำไมมันจะไปทะนงตัวอยู่ได้คนเราสิ่งที่เรารู้ที่เป็นสักสักขีพยานของเจ้ามีอยู่แม้แต่สิ่งที่เราไม่รู้ก็แน่อย่างนี้แหละมันลงเลยลงเลย นี่แหละที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่หลอกลวงโลก ท่านสอนอย่างนั้นแต่เรื่องของกิเลสนี้มัน กระซิบกระซาบตลอดเวลานะมันซึมในหัวใจของเรา ทำนี้เข้าได้ชั่วระยะระยะ ในในขั้นเริ่มแรกที่ยังไม่เต็มที่นะ มันทำได้เข้าได้เข้าเป็นระยะระยะแล้วถูกกิเลสตีออกตัดออกตัดออกปัดออกด้วย แต่ความพยายามนี่เป็นสำคัญมันปัดออกปีนขึ้น ปัดออกปีนขึ้นตกลงมาปีนขึ้นอยู่เรื่อย คือความอุตสาห์พยายามสุดท้ายก็มีกำลังนี่ปีนขึ้นไม่ตก ต่อไปก็เอากิเลสพังลงพังลงพังลง ทีนี้เมื่อถึงขั้นที่ทำจะเป็นธรรมชาติที่รักษาดวงใจที่เป็นเหมือนประหนึ่งว่าเป็นอันเดียวกับดวงใจ นั่นจะมี ถ้าลงธรรมกับใจคือความดีของเราเนี่ยรวมกันแล้วเรียกว่าธรรม เข้าสู่จิตใจอยู่ภายในจิตใจเป็นเครื่องรักษาจิตใจแล้วที่นี่กิเลส มาแตะไม่ได้นะพังเลยพังเลยเนี่ยถึงขั้นถ้าถึงขั้นนี้แล้วไม่มีปัญหา ใครไม่บอกไม่สอนก็ตามถ้าถึงถึงขั้นนี้แล้วเป็นอัตโนมัติต้องหมุนตัวไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนกว่าจะพ้นทุกข์เมื่อไรแล้วการหมุนตัวโดยหลักธรรมชาติหรืออัตโนมัตินี้จึงจะหยุดตัวลงทีเดียว ถ้ายังยังไม่ถ้ากิเลสยังมีมากน้อยเพียงไรก็เท่ากับไฟได้เชื้อเรื่องธรรมทั้งหลายจะไหม้ไปเผาไปเรื่อยเรื่อย กิเลสหยาบกับไฟเหมือนกับเชื้อเชื้อไฟมันหยาบไฟก็แสดงเปลวมาก ไฟละเอียดลง เชื้อไฟละเอียดลงไปลงไป ไฟก็แสดงเปลวน้อยแสดงเปลวน้อยแล้วเชื้อไฟละเอียดลงไปเท่าไรไฟก็ละเอียดลงไปตามๆกันนี่เทียบกับกิเลสคือกิเลสมันผาดมันโผนมันโจรทะยานมากธรรมะที่เป็นภาคปฏิบัติ เพื่อจะ ตัดกำลังซึ่งกันและกันหรือสังหารซึ่งกันและกันนี้ก็ต้องผาดโผนโลดเต้นเหมือนกัน พอถึงขั้นมันจะค่อยละเอียดก็ค่อยละเอียดไปตามจากนั้นก็ก้าวเดินเรื่อยเรื่อยเรื่อยคุณนี้ไม่มีใครบอกที่นี่ ไอ้เรื่องว่า เราเคยเกิดมาพบกี่ภพกี่ชาติแล้วเราจะไปตายที่ไปเกิดที่ไหนอีกต่อไปมันจะบอกอยู่ในนี้หมดอันนี้เป็นศูนย์กลางเพราะเขา เราก็กระตุกนี่หรือเราเราชักนี่ก็มันก็ตกไปหมดกระเทือนไปหมดอดีตที่เป็นมาแล้วกี่ภพกี่ชาติมันกระเทือนหมดแล้วอนาคตจะเป็นไปมากน้อยเพียงไรก็กระเทือนในเรื่องวงปัจจุบันวงปัจจุบันเป็นผู้รับทราบไว้หมดนะ เมื่อเป็นอย่างนั้นทำไมจะไม่เห็นโทษของกิเลสอย่างถึงใจและเห็นคุณค่าของธรรมอย่างถึงใจเมื่อต่างอันต่างเห็นคุณค่าและเห็นโทษอย่างถึงใจด้วยกันแล้วจะพุ่งพุ่งเลยที นั่นตอนนั้นเราไม่มีใครใครต้องบอก ทำชี้ทำชัยเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาแหละ มันจะหมุนตัวไปเป็นหลักธรรมชาติพวกนี้แน่แล้วนะ ในคำว่าตายแล้วศูนย์ศูนย์ยังไงมันเห็นกันอยู่นี่ อะไรศูนย์พิจารณาไปอะไรอะไรมันก็ไม่เห็นมีอะไรศูนย์ดินน้ำลมไฟไม่มีอะไรศูนย์ดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟไฟใจที่ว่ามันจะศูนย์เนี่ยมันมันที่ยิ่งเด่น ยิ่งรู้ยิ่งเด่นขึ้นภายในแล้วเอาอะไรมาศูนย์มันก็ชัดเข้าไปชัดเข้าไปอ๋อคำว่าตายแล้วศูนย์มันหลอกกันนานคือกิเลสนั่นแหละหลอกพวกเรา มันรู้เลยที่นี่เมื่อรู้แล้วมันก็หมุนเลยที่นี่หมุนให้พ้นจาก วงที่ว่า เรือนจำ การประพบรูปรูปภพเนี่ยวัฏจักรเนี่ย ให้พ้นจากความหมุนเวียนอยู่ในนี้พ้นไปเสียนะคือ พ้นจากทุกข์พ้นจากกิเลสทั้งหลายก็พ้นจากทุกข์เท่านั้น ถึงไปเองถึงไปเองไม่ต้องใครมีใครบอกแล้วถ้าเมื่อมีอำนาจวาสนาขนาดแล้วค่อยหมุนค่อยเป็นไปเองนี่เรื่อยจะช้าหรือเร็วก็ไม่ถอย ไอ้เรื่องถอยไม่มีเลยบอกไว้เลยว่าไม่มี มีแต่ก้าวเท่านั้นก้าวไปไม่ได้ยังรอรอจังหวะที่จะก้าวเนี่ยไม่ใช่รอจังหวะที่จะถอยนะ รอจังหวะที่จะก้าวรอจังหวะที่มันช้ามันควรจะช้ามันก็ต้องช้าควรจะเร็วมันต้องเร็วในจังหวะที่ก้าวเนี่ยเหมือนเราเดินทางไปสถานที่บางแห่งมันควรจะรวดเร็วได้มันก็รวดเร็วได้สถานที่บางแห่งที่ควรจะช้ามันก็ช้าการก้าวเดินของทางด้านจิตใจเพื่อเข้าสู่ผลนิพพานก็เหมือนกันอย่างนั้น ถึงระยะที่ควรจะช้าก็คือมันหนาแน่นไปด้วยกิเลสเป็นบางประเภทประเภทที่มันต่อสู้กับสิ่งขัดขวางนั้นที่จะผ่านไปได้มากน้อยเป็นไรมันก็ต้องต่อสู้กันจนกระทั่งพอผ่านได้บางทีช้าบางทีเร็วก็จะผ่านไม่ได้ และบางอย่างก็พุ่งทีเดียวขาดไปขาดไปขาดไป ขั้นต่อไปที่คำคำว่าช้าไม่มีนะเป็นการข้ามดีนะคำว่าช้าไม่มีคำว่าถอยไม่มี คำว่าแพ้ไม่มี มีแต่แต่จะเอาให้หลุดเอาให้หลุดหรือเอาให้ขาดสะบั้นสะบั้นเรื่องกิเลสมีเท่าไหร่เอาให้ขาดสะบั้นอย่างเดียวอย่างเดียวเต็มหัวใจความเป็นความตายไม่ได้คิดเข้ามาเป็นอารมณ์ของใจเลยเรื่องความขี้เกียจขี้ค้านเราเพิ่งทราบมันได้ว่า มันคือตัวกิเลส ในระยะนั้นมันมีแต่ความขี้เกียจขี้ค้านเต็มตัวจะทำบุญให้ทานก็ขี้เกียจขี้ค้านแต่มีถี่เหนียว จะรักษาศีลก็กลัวแต่จะตาย จะภาวนายิ่งแล้ว เฮ้ยฟังเสียงดีไหมง่วงนอนภาวนา อรหังยังไม่จบพอจะได้เข้าภาวนาฟังเสียงดังแอะแอะแล้ว โอ้สุดใจทุกขังนี่เวลามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นซึ่งเรียกว่าเรานี่เป็นตะกิเลสทั้งนั้น เมื่อมันผ่านเข้าไปผ่านเข้าไปสูงขึ้นไปสูงไปมันก็มองเห็นทางนั้นสิ มองดูคนคนเดียวคือตัวของเรานั่นแหละระดับนั้นมันเป็นอย่างนั้นระดับนั้นเป็นเมื่อมันขึ้นสูงแล้วมันมองลงไประดับเหล่านี้เหล่านี้นี่มีแต่กิเลสนั้นแต่ก่อนไม่รู้ไม่รู้ให้มันครอบเอาครอบเอาเวลารู้ที่ปิดไม่อยู่ที่นี่เอามันจะออกมาลวดลายใดคือกิเลสคือกิเลสมันรู้ทันรู้ทันรู้ทันหมด ไม่รู้ทันมันแก้กันได้ยังไงจะพังกันได้ไงเมื่อมันรู้รอบเต็มที่แล้วกิเลสหาที่ซ่อนมาได้พังหมด เอาที่นี่กิเลสมันอยู่ในหัวใจใดไม่ว่าหัวใจของสัตว์ของบุคคลทั่วแดนโลกธาตุมันกระเทือนถึงกันหมดรู้หมดกิเลสเหล่านี้มันเคยอยู่ครองหัวใจเรามาแล้วแล้วมันเป็นความหัวใจใดมันจะเอาเพลงไหนมามาหลอกเราวะนั่นมันก็รู้รอบไปหมดแล้วที นี่แหละอำนาจในการสร้างความดีไม่หนีไปไหนนะใจเป็นที่เก็บความดีเอาไว้ถ้าเชื่อศาสดาแล้วไม่จมเอาทุกข์ก็ทุกข์เถอะทุกข์เพื่อความเจริญรุ่งเรืองเพื่อความสงบสุข ปราชญ์ทั้งหลายท่านพาทุกข์ทุกแบบหนึ่งไอ้ทุกข์เพื่อความตะเกียกตะกายทำความชั่วช้าละมกนั่นทุกข์เพื่อจม อ่านจำมานะ